ว้าว อันนี้คือกุ้งค็อกเทลนะจ๊ะ น่ากินมากเลย มีกุ้งแล้วก็สับปะรดชีส โอเค เต้น โอ้โห ว้าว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  Guck mal was
Look at that.
Das ist หน้าใหม่นะจ๊ะ พัก the look นี่นะจ๊ะ So that's why for Papa. Bye bye.
Mhm, gut.
โอ้โห Look at that. โอ้โห นี่ให้คุณลุงหนึ่งอัน คุณลุงเอาไหมเนี่ย พับ โอ้โห โอเค
War gute Idee heute.
ว้าว อันนี้แถมมานะจ๊ะ เป็นพับแฮมชีสนะคะ สี่ชิ้น ว้าว โอเค อันนี้คุณลุง เอาไปแล้วสองชิ้น เพื่อนมาทานด้วยกันนะจ๊ะ นี่จ้ะวันนี้ ทานกันเบาๆ วันหยุดนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะมาจ้ะทานด้วยกันค่ะ อ้าว ชีสยืดๆหน่อยสิ Hello, willst du noch haben? Papa, kann noch haben.
Ich hab erstmal genug, ne?
Okay. Hab noch viel. โอ้โห คัชชับมากมากชิมอะไรดีละจ๊ะ อือหือยืดยืดเลย ชีสยืดยืดสวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล วันนี้วัน Muttertag วันแม่สากลนะจ๊ะ ฉลองด้วยกันกินพิซซ่าด้วยกันนะจ๊ะ ขอสักชิ้นยืดๆสิคะคนตรงนั้น อ่าเอาโชว์กล้อง เอาจ้องชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นยืดอ่ะ ยืดๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน โอ้ <laughs> ชีสไปไหนหมด <laughs> เอาแบบยืดๆหน่อยได้ไหม
รวมหมด
<laughs> โอเคแล้ว เกนุก
อืม
โอเค
ยืดยืดชิ้นนู้นยืด
โอ้ เกนุก yes โอเค
ของเขาเอง
คุณลุงบอกว่า เออ อะไรกินพิซซ่ากับซอส แต่เราต้องกินกับซอสเนาะว่า เราขาดซอสไม่ได้ เราต้องกิน ใส่พริกลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ซอสนะจ๊ะ ฝรั่งเขาไม่กินกับซอส เขากินรสธรรมชาติเลยเนาะ เราต้องมีซอสมะเขือเทศเนาะ ขาดไม่ได้นะจ๊ะทุกคน มืดจังเลยนะจ๊ะทุกคน มองเห็นไหมจ๊ะ
ไม่มือหรอก
อืม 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 นี่คืออะไร
ขโมยอะโวคาโด
เอาด้วยกันหน่อย
เอาโรยเสร็จเดี๋ยวบอกแม่เอาออกได้ไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย ยืดยืดหน่อยสิ อืม อืม นานๆกินครั้งหนึ่งอร่อยมาก ขาดได้รู้ไหมขาดเป๊ปซี่กับโค้ก
เอาไหม
ได้ก็ดีนะจ๊ะ น้องก็ติดคอนะจ๊ะ อืม
แค่แล้วป่ะ
นี่แหละ ร้อนมากทุกคนจ๋า ขออนุญาตใส่เสื้อสบายๆนะจ๊ะเพราะอยู่บ้านเนาะ วันนี้หนาวใส่แขนยาวจ้ะ
พอค่ะปวดย้
อืม มาจ้ะ ซอสเยิ้มๆเลยจ้ะเพื่อน อือหือ อันนี้เขาเรียกแป้งหนานุ่มนะคะ อีกถาดหนึ่งแป้งบาง
ำใส่แก้วก็ได้แบ่งกัน
อืม
วันแม่
เอาแก้วมาค่ะ หยิบก่อน แก้วพลาสติกเขาก็มีแล้ว อืม อร่อยมากมาก รอนานมากวันนี้ รอต้อง สั่งตั้งแต่เที่ยงกว่า มาส่งเกือบเนี่ยบ่ายเกือบบ่ายสองโอ้โหรีบมากเลย อือหือ อือหือ
คุณค่ะ
Service วันนี้วันแม่ แม่ service ลูกนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้ว
รู้สึกจะเป็นวันแม่ทุกวัน เพราะ service ทุกวัน
เอาใส่เอาเทให้หมดเลยนะ ที่จริงเราจะน่าจะแบบนี่เนาะ เทใส่นี่แล้วก็ เหลือในขวดไว้อะ
เออก็ใช่ไงก็เลยเอามาสองแก้ว
ก็ใช่ไง ก็เอามาสองแก้ว
อืมโอเคเทมาอันนี้ให้ให้หลานสาว คุณแม่จะ service หลานสาวกับลูกสาวนะจ๊ะ แล้วก็เรามีเรามีไอ้แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆตะพีจะไม่ต้องกลัวจะจะไม่ถึงนะจ๊ะ
ตักไม่ได้จ้ะ
แขนสั้น นี่จ้ะทุกคน
เอาเข้าปากเลย
อืมใช่ไหมจ๊ะทัพพีเรามีประโยชน์ โซ่ close ชนป้าป้า close
Happy Mother's Day
Happy Mother's Day
เย้
สุขสันต์วันแม่ลุงไม่ได้ยิน ความสุขของแม่นะจ๊ะ ก็คือได้กินข้าวกับลูกๆนะจ๊ะ
จ้ะ
นี่คือความสุขที่สุด
จ้ะคุณแม่
กินทุกวันเลย
จ้ะ
จ้ะ
ถึงอาหารจะหรูหราไปกินข้างนอกได้ มื้อละแพงๆนะ มื้อละหลายๆหมื่นแต่ก็ อร่อยสู้ที่บ้านไม่ได้นะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะลูก
สู้ สู้แซลมอนที่บ้านไม่ได้ใช่ไหม
ๆ จ้ะ สู้แซลมอนดิบๆแบบ แซ่บนัวของเราไม่ได้ ผม
เมื่อเช้าเขาตื่นไปสวน
เตรียมอะไร
เขาเริ่มแล้วนะจ๊ะ
ออกกำลังกาย
เขาเริ่มฟิตกันเป็นแถวแล้วนะจ๊ะ
ตามสบาย
อันนู้นฟิตหรือยังจ๊ะ
ทุกวัน
ฟิตบนเตียง
สิงร่างร่างอะไรนะเขาเรียกว่าดูดเตียงดูดวิญญาณอยู่แล้วใช่ไหม
ตั้งวัดฐาน
โอ้โห
ดูอยู่กับชิโร่อยู่ในห้องชิโร่อยู่ในห้อง
พากันแบบโดนอะไรดูดวิญญาณอยู่ห้องเนี้ย อือเพื่อน เห็นไหมจ๊ะ คุณหลานอืม อันนั้นกินทันเพื่อนไหมเมื่อจะเคี้ยวอ้วน <laughs> เขาหมดไปคนละสองแล้วนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
พี่โบป๊อปอันนี้ยังพับ
อืมอยู่ในฝา
อืม อร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก
ฉันยังกินชาบูจีน
จะทำเหรอ
อืม
กินชาบู
มีมีน้ำซุปไฮดี้เหลาเพื่อนซื้อมาให้จากจีน
อืม
แล้วแค่ไปซื้อเครื่องเครื่อง
แต่หุงข้าวแล้วนะ
เครื่องหมูกระทะให้เลย
โบ แต่หุงข้าวแล้วอะ
เอาที่เป็นโลนะ
แล้วก็มาลวก
ถ้าไม่ทำวันนี้ก็วันหลังก็ได้เพราะว่าวันนี้
หุงข้าวแล้วยังไง
หุงข้าวไว้ก็จะกินกับพวกตำส้มตำแจง
ทำแตก
คนนี้ก็จะกินทำแจง
เปลี่ยนมั่งก็ได้มั้ง วันแม่จะมากินตำแตงอยู่นั่นแหละ
ชาบูกับตำแตงก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม
อืม
แต่แม่
แบบย่างไหมชาบูแบบย่างหรือต้มอ่ะ
ต้มสิชาบูจะมาย่างชะย่างก็หมูกระทะสิคุณ
อืมเห็นบางร้านเขามีทั้งย่างทั้งต้มอ่ะ
ก็ฉันจะกินแบบต้มเธอจะทำไม อืม ฉันจะกินต้มฉันจะกินชาบู
ฉันจะกินมะเขือเทศ
อืมเอาอะไรเธอจะเอาอะไรต่อ
มะเขือเทศ
อืมแบบบางก็แซ่บ อืม
อย่าได้เกรงใจ ว่า
อันนี้ได้ชิมหรือยังเองชิมยัง
กินแล้วค่ะ
โอ้อันนี้สุดท้ายแฟนหล่อใช่ไหม ป้าก็จะจัดเลยนะจ๊ะทุกคนมาจ้ะมาจัดด้วยกันนะจ๊ะ
มันต้อง มันต้องครึ่งกันนะ มันต้องครึ่งกันนะ มันมีไม่ครบคน
เลือกได้กิน
มันมีไม่ครบคน
ที่จริงมาสี่แหละให้คุณลุงไปหนึ่ง เดี๋ยวให้ชิมนะจ๊ะ ให้ชิมนิดนึงสงสาร
นิดเดียวพอ
ใครก็
คิดเสียว่าสงสาร เสียสละให้ส่วนที่อร่อยไป
ส่วนที่อร่อยกว่าป้ากินเอง
ส่วนขอบนี่ป้าชอบนะจ๊ะป้าก็จะกินเองนะจ๊ะทุกคน
ไม่เป็นไร ส่วนขอบเรามีแต่เหงือก
อืม
กินไม่ได้มันแข็ง
อืม เห็นไหมทานเล่นๆลองท้องเบาๆ คุณลุงเอาแผ่นบางให้คุณลุงทักชิ้น เปิดหน้าต่างหย่อนไป เดี๋ยวก็กินไปเรื่อยๆกินไม่ทันเราอะ กินอย่างนี้ถึงไม่อ้วน
ส่งมือซ้ายจะล่วง
เปิดออกก๊อกก๊อกก๊อก Letzte. Jetzt nicht mehr. อืม โอ้โห หมดไปในพริบตาทุกคน ทุกคนจ๋า มันหายไปไหนจ้าในพริบตาจ้ะ เหลือชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ
ฝรั่งเขากินคนละถาดนี่
เรากินพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะทุกคน เนาะ ถ้ากินเยอะมันจะอ้วนนะจ๊ะ พอได้รู้รสชาติว่า โอ้ พิซซ่ามันรสชาติเป็นยังไง
เปลืองจ้ะ
โอเคจ้า ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ bye bye เช้าเช้าพบกันใหม่จ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โอเค ปิดให้หน่อยจ้า